สวัสดีค่ะ Lavie Station ตอนนี้คุณกำลังฟัง สถานีสปอย ก่อนจะไปเพลิดเพลินกับสปอยหนัง เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนและเลือกทั้งหมดกันด้วยนะคะ สถานีสปอยวันนี้ค่ะต่อเนื่องกันมาเลยกับมินิซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Rinko san Wants to Try ปี 2021 ค่ะ โดยเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่อามากิริงโกะสาววัย 27 ปี เธอเป็นหัวหน้าแผนกอีเวนต์แต่งงานค่ะ แต่ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะเป็นสาว virgin ไม่เคยผ่านมือชายมาก่อน ผู้หญิงแต่ละคนที่เดินเข้าพิธีแต่งงานเนี่ยมีสักกี่คนกันนะที่ยัง virgin สาว perfect อย่างเธอก็ยังขาดแต่เรื่องนี้แหละ ทั้งเซ็กแล้วก็ความรัก แน่นอนว่าริงโกะคือนางเอกของเรื่องนี้ค่ะ ที่บริษัทของนางเอกค่ะ เธอมีคู่แข่งอยู่คนนึง เขาเป็นชายหนุ่มที่นางเอกนะมักจะถูกเปรียบเทียบเสมอ เขานั้นมีชื่อว่าคามาสกะเกนอายุเท่ากันกับนางเอกเลยทำงานพร้อมนางเอกแต่ได้เลื่อนขั้นก่อนเธอ สาวๆที่ทำงานก็มองว่าเขาเป็นคนที่น่าเสีย virgin ให้มากที่สุด แต่ว่านางเอกของเราเธอไม่สนใจเกนค่ะ เพราะว่าเธอปิ๊งปิ๊งกับตากล้องที่มีชื่อว่าฮิมายะ ฮิมายะเองก็ดูเหมือนจะสนใจนางเอกเหมือนกัน ถึงขั้นปฏิเสธสาวที่มาขอไลน์เขาเลย ฮิมายะปฏิเสธสาวว่าเขา add ไลน์ไม่เป็น และเขาก็ไม่ถนัดคุยกับสาวๆด้วย แต่ว่าสาวคนนั้นเธอไม่ยอมค่ะ เธอกระซิบบอกฮิมายะว่า แต่ว่าเธอน่ะมีประสบการณ์เยอะนะ พอนางเอกได้ยินแบบนั้น เธอก็ลุกลี้ลุกลนเหมือนกับไฟลนก้น ยิ่งถ้ามีคนมาเมาว่าเธอยัง virgin แล้วก็คงต้องมุดดินหนีเลย ด้วยเหตุนี้เองนางเอกค่ะก็เลยรีบเข้านัดบอร์ดกลุ่มทันทีคิบะรุ่นน้องคนสนิทของนางเอก เธอรู้สึกแปลกใจมากๆ ที่นางเอกน่ะยอมมาเดทแบบนี้ เพราะตอนมัธยมน่ะนางเอกก็ตั้งใจว่าจะเสียสิ่งให้กับคนที่ใช่เท่านั้น ช่วงมหาลัย เธอก็จะเป็นคนที่โดดเด่นไม่สนใจเรื่องแบบนั้น และวัยทำงานเธอก็มีสเปคที่ว่า 1. ชายคนนั้นจะต้องไม่หัวเราะคนที่ virgin 2. จะไม่ดูถูกคน virgin 3. ผู้ชายคนนั้นต้องไม่ปากสว่าง ไม่เมาเรื่องของคนอื่น นางเอกน่ะเลือกเยอะแบบนี้ไม่ได้นะ อายุจะ 30 แล้ว เรื่องอื่นๆน่ะไม่จำเป็นเลย ถึงแม้นางเอกจะมีเหตุผลว่า 3 ข้อของเธอนั้นมันคือศักดิ์ศรีแล้วก็ความภูมิใจของเธอ พอนางเอกไปถึงที่ร้านอาหารค่ะ ก็แทบจะลุกหนีเพราะว่าผู้ชายแต่ละคนที่มาเนี่ยไม่ตรงสเปคเธอซะเลย ยิ่งคนตรงหน้าของเธอแล้วแล้วก็ปัดตกแบบไม่ต้องคิดเยอะเลย เพราะว่าเขาน่ะมีแฟนแล้ว นางเอกของเราก็เลยเดินหนีออกมาจากร้านอย่างเซ็งๆ นางเอกตัดสินใจแวะมาที่บาร์แห่งหนึ่ง และนั่นทำให้เธอได้เจอกับคู่แข่งของเธอค่ะ นั่นก็คือเกนนั่นเอง ตอนแรกนางเอกจะเดินหนีแต่สุดท้ายแล้วก็สะบัดบ๊อบกลับมาขอนั่งด้วย นางเอกทักทายเกนตามมารยาทว่ามาที่นี่บ่อยอย่างนั้นหรอนนนี้นั่น สักพักเจ้าของบาร์คุจิที่เป็นเพื่อนของเกนเข้ามาแซวเกนว่านี่เขาคุยกับผู้หญิงได้ด้วยหรอ นางเอกบอกแค่คุยเฉยๆไม่ได้สนทนานะ เพราะว่าภาพลักษณ์ของเขาน่ะค่อนข้างเย็นชาคุจิหัวเราะทำท่าไม่เชื่อ เกนน่ะหรอจะเย็นชา เขาจึงได้เมาให้นางเอกฟังว่าตอนมัธยมนะเกนน่ะเป็นเด็กเนิร์ดเเพื่อนๆบูลลี่เขาเรียกเขาว่ามอสเป็นมนุษย์ก้อนหินน่ะทางด้านเกนที่โดนเพื่อนเมาแบบนี้เขารำคาญก็เลยว่าจะกลับแล้วแต่คุจิก็ยังไม่หยุดยังเมาต่อว่าเกนน่ะแอบชอบผู้หญิงคนนึงจนตอนนี้เขาก็ยังไม่เลิกชอบเลยแถมเกนก็ยัง virgin อีกด้วยนางเอกที่ได้ยินแบบนี้ค่ะเธอก็เลยปิ๊งไอเดียเกนน่ะก็ค่อนข้างจะตรงสเปค3ข้อของเธอนะนางเอกจึงได้เอ่ยปากว่าถ้าอย่างนั้นเธอขอเป็นคนพราก virgin ไปจากเขาได้ไหมแล้วนางเอกก็ลากแขนเกนไปโรงแรมค่ะตอนแรกเขาปฏิเสธแต่นางเอกก็ท้าเขาเขาน่ะป๊อตอย่างนั้นหรอสุดท้ายแล้วเกนก็เลยเปลี่ยนใจทางด้านนางเอกก็มั่นใจมากๆที่เขาไม่รู้ว่าเธอ virgin น่ะเธอน่ะถือไพ่เหนือกว่าเขานางเอกขอตัวไปอาบน้ำก่อนแต่ว่าเกนได้เข้ามากอดเธอไว้อาบน้ำน่ะหรอไม่จำเป็นเลยเขาผลักนางเอกลงบนเตียงคิดว่าเขาแค่ virgin แล้วเขาจะกลัวเรื่องนี้หรอนางเอกถูกเกนค่ะปลดบาออกจากแม่เสือสาวกลายเป็นลูกไก่ที่หัวใจเต้นตุ๊บๆพอโดนรุกมากๆเนี่ยนางเอกก็เป็นฝ่ายกลัวซะอย่างนั้นสุดท้ายแล้วเธอก็สารภาพมาว่าตัวเธอเองนั้นก็ยัง virgin เหมือนกันพอสารภาพเรื่องนี้ออกไปอาการตื่นเต้นเมื่อกี้ก็หายไปเลยก่อนหน้านี้นางเอกของเราเธอเตรียมตัวมาอย่างดีทั้งซิทอัพแล้วก็ศึกษาข้อมูลตอนแรกเกณฑ์ได้ล้มเลิกความคิดนี้ไปแล้วแต่ว่าตัวนางเอกเองค่ะเธอยังไม่ยอมเธอน่ะตั้งใจว่าจะทำให้ได้เสีย virgin เพื่อเป็นประสบการณ์พวกเขาทั้งสองคนต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะนี่คือแผนหนีจาก virgin ไปด้วยกันสุดท้ายแล้วเกณฑ์ก็ยอมตกลงกับนางเอกถ้าอย่างนั้นอังคารหน้ามาเจอกันที่นี่นะเขากระซิบขู่นางเอกเตรียมตัวไว้ให้ดีล่ะต่อมานางเอกพยายามจะศึกษาวิธีการทำเรื่องอย่างว่าจากนิตยสารสักพักช่างภาพฮายามะก็ได้โทรหานางเอกเพื่อให้เธอออกมาเช็คงานกับเขานางเอกไปเจอเขาที่ร้านกาแฟนางเอกได้นั่งเช็คงานกับเขาสักพักก็ชมว่าเขาเก่งมากๆฮายามะเอ่ยชมนางเอกกลับที่เขามาทำงานที่นี่เป็นเพราะนางเอกที่เคยพูดกับเขาเขาจะสามารถเห็นความสุขได้ด้วยตาตัวเองจากการทำงานนี้นางเอกรู้สึกเขินก็เลยหลบตาเขาสุดท้ายแล้วเขาชวนนางเอกไปกินข้าวเย็นด้วยกันไหมนางเอกอยากจะไปแทบขาดใจแต่ว่าวันนี้เธอมีนัดกับเกณฑ์ค่ะเพื่อทำตามข้อตกลงพวกเขาทั้งสองคนจะต้องห้ามจูบกันเพราะว่าไม่ใช่คู่รักเกณฑ์บ่นเธอย้ำข้อตกลงนี้มาหลายรอบแล้วหรือว่าเธอไม่พร้อมกันแน่นางเอกค่ะก็เลยตอบไปว่าแน่นอนว่าเธอพร้อมจากนั้นเกณฑ์ก็ได้เดินหน้ารุกนางเอกค่ะวันนี้น่ะเธอหนีไม่ได้แล้วนะเขาถอดเสื้อผ้าของเธอออกแต่ว่านางเอกรู้สึกอายก็เลยเอามือปิดไว้เกณฑ์บอกไม่ต้องปิดหรอกให้เขามองเธอนะเพราะว่าวันนี้เธอสวยแล้วทั้งสองคนค่ะก็เริ่มพิธีกรรมแลกเปลี่ยนพันธะทางเคมีกันหลังจบภารกิจแล้วนางเอกก็ลุกขึ้นมาอับอายกับตัวเองทั้งนี้เธอยังโวยวายเกณฑ์ทำไมเขาถึงได้นั่งเก๊กชิลขนาดนี้ล่ะเขาปิดหน้าของตัวเองปล่อยให้เขาทำท่าเก๊กบ้างเธอนางเอกเห็นท่าเขินอายของเขาเธอก็รู้สึกหัวใจเต้นแรงจนเผลอทำผ้าหลุดมือเลยค่ะจากนั้นทั้งคู่ก็มานั่งคุยกันนางเอกมีแผนใหม่พวกเขาจะมาเจอกันอีกจนกว่าพวกเขาจะสามารถทำเรื่องนี้ได้ด้วยตัวเองความมั่นใจของนางเอกทำให้เกณฑ์แซวเธอดูเหมือนว่าเธอจะเปลี่ยนไปนะนางเอกบ่นเรื่องนี้ไม่ต้องพูดก็ได้เกณฑ์ลูบผมของนางเอกนั่นทำให้เธอรู้สึกใจสั่นอีกแล้วต่อมาในที่ทำงานหลังจากมีอะไรกับเกณฑ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนางเอกก็รู้สึกว่าตัวเองน่ะมั่นใจขึ้นจะเดินเหินหรือทำอะไรก็รู้สึกเฉิดฉายแต่พอเจอเกณฑ์เท่านั้นแหละนางเอกก็ไปไม่ค่อยเป็นเลยจากนั้นนางเอกก็เดินมาเจอกับฮายามะเขาทักนางเอกดูเหมือนว่าเธอจะเซ็กซี่ขึ้นนะวันนี้โทษทีอาจจะพูดล่วงเกินไปหน่อย นางเอกตอบไม่เลย เธอดีใจนะที่ได้ยินแบบนี้ฮายามะก็เลยชวนนางเอกไปกินข้าวด้วยกัน แน่นอนว่าเธอก็รีบตอบตกลงไป แล้วทั้งสองคนก็ได้แลกไลน์กันนางเอกนึกย้อนไปวันนั้น ที่เขาปฏิเสธสาวคนนั้นว่าสแกน QR code ไม่เป็นฮายามะบอกไม่ใช่ผู้ชายทุกคนจะอยากแลกเบอร์กับผู้หญิงนะ เมื่อแลกเบอร์แลกไลน์กันแล้วนางเอกก็ตะโกนออกมาอย่างดีใจ พอหันกลับมาอีกทีก็ได้เจอเกณฑ์เข้า เขาแซวเห็นแบบนี้น่ะโล่งอกไปทีนะนางเอกจะเดินหนีแต่เขาก็พูดขึ้นมาอีกว่ามั่นใจไว้สิกลัวอะไรนางเอกก็เลยหันกลับมาเพื่อจัดเนคไทให้กับเกณฑ์แต่แล้วเธอก็พบว่าตัวเองกำลังประหม่าต่อหน้าเกณฑ์ค่ะ ยิ่งเกณฑ์แกล้งทักนางเอกว่าเธอน่ะจำเรื่องบนเตียงวันนั้นได้สินะ เขาผลักนางเอกติดกำแพงก่อนจะเอามือลูบหน้าของเธอ แล้วทั้งสองคนก็ทำท่าจะจูบกัน แต่พอคิดได้เกณฑ์ก็ไม่ได้จูบนางเอก และเขาก็กำลังจะเดินหนีไป แต่ว่านางเอกกลับเป็นฝ่ายดึงเนคไทของเขาเอาไว้ เกณฑ์หันกลับมาพูดกับนางเอกวันอังคารหน้าเจอกันล่ะสู้ๆเขาลูบผมของเธอก่อนจะเดินจากไป ต่อมานางเอกตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้ไปกินข้าวกับฮายามะ เธอมโนไปไกลว่าหลังจากกินข้าวกันแล้ว พวกเขาก็จะกินอย่างอื่นกันต่อ แต่สุดท้ายแล้วนางเอกก็ไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่าเธอได้ยินเพื่อนร่วมงานเมาถึงประสบการณ์การมีอะไรกับแฟน แล้วนางเอกก็คิดว่าเธออาจจะยังไม่พร้อมกับฮายามะ เธอก็เลยยกเลิกนัดเพื่อไปเจอกับเกณฑ์วันนี้พวกเขาน่ะมาฝึกอาบน้ำด้วยกันนะนางเอกเข้าไปเช็คในห้องน้ำเธอกลัวว่าห้องน้ำน่ะมันสว่างเกินไป มันก็เห็นอะไรหมดเลยนะสินางเอกก็เลยพยายามจะสร้างบรรยากาศแทน เกณฑ์เห็นท่าทางโลกๆของนางเอกก็หัวเราะ เขาเพิ่งจะเคยเห็นเธอทำท่าทางแบบนี้เลยนะเนี่ย เหมือนเด็กมัธยมเลย เพราะว่าที่ทำงานลูกของนางเอกค่ะ เป็นสาวมั่น ไม่มีสีหน้าท่าทางโลกๆแบบนี้ ต่อมานางเอกได้จัดสถานที่ปิดไฟห้องน้ำจุดเทียนสร้างบรรยากาศ แล้วเกณฑ์ก็ลงมาแช่กับนางเอก เขาถามเข้าไปใกล้เธออีกหน่อยได้ไหม จากนั้นทั้งสองคนค่ะ ก็ได้ปั๊มน้ำกันไปแบบฟินๆในบรรยากาศแสงไฟสลัวๆ ต่อมานางเอกได้เล่าเรื่องที่ทำข้อตกลงกับเกณฑ์ให้กับคิบะฟัง คิบะเตือนนางเอกแบบนี้น่ะมัน friend with benefit นะ และเธอก็ควรจะระวังตัวเอาไว้ อย่าเผลอใจไปมากกว่านี้ เพราะว่านี่คือครั้งแรกของเธอ นางเอกพยายามจะทำตัวเป็นหญิงแกร่งเธอไม่รู้สึกอะไร แต่พอได้ยินเพื่อนร่วมงาน พูดถึงเกณฑ์ทีไรก็สะเทือนทุกที่ทุกครั้งที่ได้ยินชื่อของเขา จากนั้นนางเอกก็ได้รับโทรศัพท์ แล้วผอ.แผนกเซลล์ก็มาที่ห้องจัดงานแต่งงาน ได้ข่าวว่าผอ.เป็นพ่อของเจ้าสาวด้วยนะผอ.คนนี้ขึ้นชื่อเรื่องด่าแหลกด่าไว้ก่อน ทุกคนมักจะเรียกเขาว่าปีศาจพอผอ.ปรากฏตัวเนี่ยก็ด่าแหลกลาเลย แผนกของนางเอกทำงานไม่ได้เรื่อง ถึงแม้จะมีงบน้อย เวลาน้อย ถ้าทำงานไม่ได้ก็ลาออกไปสิ นางเอกพยายามจะเถียงสู้ แต่ด้วยความที่อยู่ตำแหน่งต่ำกว่า เธอก็ได้แต่ยืนฟัง สักพักเกณฑ์ก็โผล่มา พยายามจะอธิบายให้ผอ.ฟังว่า เขาเป็นคน confirm ทุกอย่างเอง แล้วที่เขา confirm ไปก็มาจากการตัดสินใจของผอ.ทั้งนั้นผอ.เถียงไม่ออกก็เลยเดินหนีไป เกณฑ์ออกมาคุยกับนางเอกข้างนอก เขากอดปลอบใจเธอที่นางเอกถูกด่าไม่เป็นไรไม่ต้องทำท่าเข้มแข็งต่อหน้าเขาก็ได้ นางเอกกอดกับเกณฑ์แล้ว เธอก็รู้สึกว่าเธอน่ะอยากจะอยู่กับเขาแบบนี้ตลอดไปเลย ที่เธอรู้สึกแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาคือคนแรกของเธอหรือเปล่า ถัดมาค่ะขณะที่นางเอกกำลังทำงาน เธอก็นึกกับตัวเองว่า ตอนนี้เธอกับเกณฑ์มีความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefit แต่ว่าเธอน่ะกลับรู้สึกหวั่นไหว และจากนั้นนางเอกค่ะก็มานั่งพักเพื่อตอบข้อความของฮายามะ ทางด้านของเกณฑ์ที่เป็นเวลาพักของเขาเหมือนกัน เขาจึงมานั่งสูบบุหรี่ใกล้ๆนางเอก เขาถามข้อความของฮายามะเธอยังไม่ได้ตอบหรอ นางเอกนิ่งไป เกณฑ์พูดต่อ ถ้าอย่างนั้นอย่าตอบเลยนะ สักพักเสียงโทรศัพท์จากฮายามะก็ดังขึ้น นางเอกลุกขึ้นไปรับสาย แต่ว่าเกณฑ์ได้เดินมาจับมือของเธอไว้ การกระทำของเขาทำให้นางเอกรู้สึกสับสน แต่ว่านางเอกก็ตอบกลับฮายามะไปว่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกเขาเจอกันนะ เมื่อวางสายเสร็จแล้ว เกณฑ์ได้พูดตัดพ้อกับนางเอกว่า เธอน่ะไม่ได้ปฏิเสธฮายามะนี่ เขาปล่อยมือของนางเอกแล้วก็กลับไปนั่งที่เดิม แม้นางเอกจะรู้สึกหวั่นไหวกับเขาแค่ไหนก็ตาม เธอก็บอกกับตัวเองว่านี่คือความสัมพันธ์ของพวกเขา มันก็แค่ข้อตกลงเท่านั้น ต่อมามีคู่รักมาติดต่อนางเอกเพื่อจัดงานแต่งงาน ฝ่ายหญิงรู้สึกสนใจที่นางเอกพูด แต่ดูเหมือนฝ่ายชายจะไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าเขาจะวุ่นวายกับเรื่องงานตลอดเวลา สักพักเขาก็ลุกหนีจากออฟฟิศไป ทิ้งให้แฟนของเขาจัดการเรื่องนี้ต่อ และหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ยินเพื่อนร่วมงานเม้ามอยว่า คู่รักนั้นน่ะ ผู้ชายเป็นถึงหมอเลยนะ โปรไฟล์ดีมากๆ นางเอกก็เลย search หาข้อมูลของสองคนนี้ ดูเหมือนพวกเขาจะประสบความสำเร็จเลย แถมยังอายุเท่ากับนางเอกอีก นางเอกไม่ใช่แค่ขาดประสบการณ์เรื่องอย่างว่า แต่ยังขาดประสบการณ์เรื่องการเดท แล้วก็เรื่องการแต่งงาน ถัดมานางเอกเดินมาเจอกับเกณฑ์ในใจของเธอคิดว่าเขาคงไม่ใช่คนที่จะมาเติมเต็มส่วนที่ขาดของเธอไปได้แน่ๆ นางเอกก็เลยเดินหนีเข้าไป นั่นทำให้เกณฑ์ก็รู้สึกว่านางเอกนั้นไม่ได้สนใจเขา ต่อมานางเอกออกมาเจอกับฮายามะ ทั้งคู่กำลังจะไปหาอะไรกินด้วยกัน แต่ด้วยความบังเอิญอีกแล้ว นางเอกและฮายามะก็ได้บังเอิญเจอกับเกณฑ์แล้วก็เพื่อนร่วมงานโมริ โมริเขาเป็นสายเผือกค่ะ เขารีบเข้ามาทักนางเอกกับฮายามะทันที ว่าสองคนนี้มี something กันอย่างนั้นหรอ ฮายามะแก้ตัว เขาชวนนางเอกออกมากินข้าว เพื่อตอบแทนที่เธอช่วยเหลือเขา ไม่มีอะไรในกอไผ่ทั้งนั้น ทางด้านของเกณฑ์ก็ได้เอ่ยกับนางเอกนิ่งๆว่า ขอให้มีวันที่ดีนะ จากนั้นทั้งสี่คนก็ได้แยกย้ายกัน นางเอกที่ยังรู้สึกตกใจที่ได้เจอเกณฑ์สีหน้าของเธอนั้นก็ดูไม่ค่อยดี ฮายามะค่ะก็พยายามจะชวนนางเอกคุย จนทำให้เธอนั้นออกจากอารมณ์ที่ไม่ดีได้ ทั้งสองคนไปดื่มด้วยกัน พร้อมกับพูดคุยกันอย่างถูกข้อ ทางด้านของเกณฑ์ที่พอจะรู้ว่าฮายามะน่ะเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆ และนางเอกเองก็คงจะชอบฮายามะเหมือนกัน เขาจึงรู้สึกไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไร เขาจึงมานั่งดื่มที่บาร์ของคุจิ แน่นอนว่าคุจิก็แซวที่เขาไปเปิดซิงกับนางเอก แต่ว่าเขากลับมานั่งกลุ้มใจ หรือว่าเขาน่ะจะยังไม่ลืมลีโนะคนที่เขาชอบอย่างนั้นหรอ เกณฑ์น่ะเลิกเป็นแบบนี้สักทีเถอะตัดไปที่นางเอกค่ะ หลังดื่มเสร็จแล้ว เธอก็ขอหารค่าเครื่องดื่มกับเขา ทั้งนี้นางเอกยังชื่นชมฮายามะที่เป็นคนทำงานเก่ง ฮายามะจึงเข้าประชิดตัวนางเอกพร้อมกับโน้มหน้าจะไปจูบเธอ แต่ว่านางเอกก็ได้เอามือกันเอาไว้ พวกเขาน่ะดื่มกันเยอะแล้ว วันนี้แยกย้ายกันเถอะฮายามะถาม ถ้าพวกเขาออกมาเจอกันอีกครั้งแล้วไม่ได้ดื่ม เขาขอเธอเรื่องนี้ได้ใช่ไหม นางเอกตอบได้สิ แล้วนางเอกก็แยกย้ายกับฮายามะ เธอได้รีบโทรหาเกณฑ์ทันที นางเอกตัดสินใจวิ่งไปที่บ้านเขาแบบงงๆ เกณฑ์ได้แซะนางเอก เดทกับฮายามะเป็นยังไงดีไหม นางเอกปฏิเสธไม่ใช่เลยที่เธอมาน่ะเธออยากจะเจอเขาต่างหากเกนเข้าไปกอดนางเอกและภาพก็ตัดไปที่ทั้งคู่ใช้เวลาในค่ำคืนนี้ไปกับการแลกเปลี่ยนพันธะทางเคมีกันนางเอกยอมรับกับตัวเองได้แล้วตอนนี้เธอไม่แคร์เสียงใครทั้งนั้นเพราะว่าเธอต้องการแค่เกนหลังจบภารกิจเสร็จแล้วนางเอกก็ได้ถามเขาวันนี้ไม่สูบบุหรี่อย่างนั้นหรอเขาตอบเขาอยากจะดื่มด่ำบรรยากาศหลังจากเสร็จภารกิจน่ะเขาเรียกให้นางเอกไปนอนใกล้ๆนางเอกทำหน้านิ่งๆก่อนจะกระดึบไปนอนข้างๆเกนเขาแซวทำอะไรของเธอเนี่ยน่ารักจังเลยนะและทั้งสองคนก็มองหน้ากันค่ะทำท่าจะจูบกันอีกครั้งแต่ดูเหมือนว่านางเอกก็เปลี่ยนใจรีบลุกหนีเธอเข้ามาในห้องน้ำบ่นกับตัวเองว่าถ้าสารภาพความรู้สึกของเธอออกไปความสัมพันธ์นี้จะจบลงเลยไหมนะแล้วจากนั้นนางเอกก็ออกมาจากห้องน้ำเธอก็ได้เห็นว่าเกนน่ะหลับไปแล้วนางเอกก็เลยมองโน่นนี่นั่นในห้องของเกนสุดท้ายแล้วก็หยิบหนังสือรุ่นมาเปิดๆค่ะนั่นทำให้นางเอกได้เห็นหน้าของคนที่เกนชอบเธอคนนั้นก็คือลิโนะลูกค้าของเธอที่กำลังจะจัดงานแต่งงานให้นั่นเองนางเอกเซอร์ไพรส์มากๆเลยภาพตัดมาที่เช้าวันต่อมานี่คือครั้งแรกที่เธอได้ตื่นขึ้นมาในบ้านของผู้ชายเห็นหน้าตาน่ารักน่ารักของเกนที่หลับแล้วเนี่ยเธออยากจะจุ๊บเขามากๆเลยนางเอกพยายามจะซ่อนความรู้สึกคลั่งรักของตัวเองเอาไว้พอยอมรับแล้วว่าเธอน่ะชอบเขาเวลาอยู่ใกล้ๆหัวใจก็ยิ่งเต้นแรงจากนั้นนางเอกก็ได้บอกกับเกนว่าเธอจะซื้อแปรงสีฟันมาคืนเขานะเขาบอกไม่ต้องซื้อหรอกเอาไว้นี่แหละเดี๋ยวเธอก็มาอีกไม่ใช่หรอนางเอกยิ้มอย่างดีใจก่อนจะออกไปทำงานนางเอกได้บอกกับเกนว่าเธอจะไม่ไปเจอฮายามะอีกเกนจึงเดินเข้ามาหานางเอกถ้าอย่างนั้นวันอังคารเจอกันนะภาพตัดมาที่ความตื่นเต้นของนางเอกที่จะเจอกับเกนอีกครั้งหายไปในพริบตาเพราะว่าลีโนะมาหานางเอกที่บริษัทเพื่อจัดการงานแต่งงานนางเอกกังวลมากๆกลัวว่าลีโนะจะได้เจอกับเกนแต่ตอนที่นางเอกพาลีโนะไปลองชุดเจ้าสาวสุดท้ายแล้วเกนก็ได้เจอกับลีโนะอยู่ดีทั้งสองคนพูดคุยกันอย่างสนิทสนมทั้งนี้ยังได้แลกไลน์แลกเบอร์กันอีกนั่นทำให้นางเอกรู้สึกกังวลใจมากๆคนที่เกนชอบคนละสไตล์กับเธอเลยทางด้านของเกนกับโมริพวกเขาได้เดินมาเจอกับฮายามะโมริสายขี้เผือกเขาจึงรีบเข้าไปถามไถ่ฮายามะไปเดทกับนางเอกเป็นยังไงบ้างฮายามะบอกนางเอกน่ะเป็นคนที่เข้าถึงยากมากๆการจะจีบเธอไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเกนเอ่ยถ้าจะคบเล่นๆน่ะไปหาคนอื่นเถอะนางเอกไม่ใช่คนแบบนั้นฮายามะถามกลับเกนน่ะรู้จักนางเอกอย่างนั้นหรอแต่ว่านางเอกไม่อยากจะสนิทกับเกนนะแต่จะบอกให้เขาน่ะจริงจังกับนางเอกมากอยากจะรู้จักตัวตนที่แท้จริงของนางเอกมากด้วยตัดไปที่นางเอกที่กำลังกังวลเรื่องเกนกับลีโนะเธอก็บังเอิญได้ยินเกนบอกกับโมริว่าวันนี้เขาจะเลิกงานเร็วโมริแซวเขาจะไปไหนเดทอย่างนั้นหรอนางเอกที่ได้ยินแบบนั้นค่ะก็โลกมากๆเธอใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็เลยลากคิบะค่ะออกมาที่บาร์ของคุจิเพื่อดื่มกันทั้งคู่พูดคุยกันถึงเรื่องลีโนะคุจิที่ได้ยินเรื่องราวที่สองสาวนั้นคุยกันเขาจึงได้รู้ว่าคนที่พวกเธอพูดถึงก็คือลีโนะคนที่เกนชอบหรือว่านี่มันคือโชคชะตาที่พวกเขาทั้งสองคนได้กลับมาเจอกันนางเอกพูดแต่ว่าบริษัทของเธอน่ะดังใครๆก็อยากจะให้พวกเธอจัดงานแต่งงานให้ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาหรอกนะคิบะอยากจะรู้ว่าลีโน่น่ะเป็นคนยังไง คุจิจึงได้เล่าให้ฟังว่าด้วยความที่เกนเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดกับใคร เกนจึงมีแค่คุจิที่สนิทด้วย แต่ว่าลีโนะเธอเป็นผู้หญิงน่ารักเข้ามาคุยกับเกนก่อน นั่นทำให้เกนได้รู้จักกับผู้หญิงคนแรก นั่นก็คือลีโนะและแน่นอนว่าเกนก็ถูกใจลีโนะเอามากๆ พวกเขาพูดคุยกันเรื่องลีโนะสักพัก เกนก็ได้พาลีโนะมาที่บาร์นี้เลย เมื่อเกนเหลือไปเห็นนางเอก เขาก็ช็อตไปแป๊บนึง ท่าทางของเขาดูเหมือนจะเลิ่กลั่ก ทางด้านของลีโนะที่เห็นนางเอกก็รีบเอ่ยทัก คิบะอยากจะเล่นสนุก เธอก็เลยชวนทุกคนมานั่งดื่มด้วยกัน แต่ว่านางเอกกลับพูดแทรกลีโนะน่ะกำลังจะได้แต่งงานแล้ว เป็นยังไงถ้าได้เดทครั้งสุดท้ายลีโนะเห็นด้วยกับความคิดของนางเอก เธอชวนเกนมาเดทกับเธอ ทางด้านของนางเอกที่เป็นคนเสนอความคิดนี้เองกลับรู้สึกทนดูไม่ได้ นางเอกก็เลยลากคุจิกลับบ้าน ระหว่างทางเดินกลับคิบะบ่นครั้งแรกของนางเอกทำไมต้องเลือกเกนด้วย เขาน่ะจะทำให้เธอลืมรักครั้งนี้ไม่ลงแน่ๆ นางเอกของเราค่ะก็เก็บเรื่องนี้มานอนคิดมาก เธอน่ะนอนไม่หลับเลยมโนไปโน่นนี่นั่น สุดท้ายแล้วเธอก็ตัดสินใจโทรหาเกนแต่ว่าเขาไม่รับสาย นางเอกยิ่งเพ้อไปกันใหญ่ ทั้งสองคนอาจจะกำลังปั๊มน้ำกันอยู่ก็ได้ ท้ายที่สุดนางเอกค่ะก็ได้โทรหาคิบะ คิบะก็เลยโวยวายนางเอกที่โทรมาปลุกกลางดึกแบบนี้ จะไปรู้ได้ยังไงที่เขาไม่รับสายน่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าดึก หรือไม่ก็กำลังทำอย่างอื่นอยู่ เช้าวันต่อมานางเอกยังคิดมากไม่หาย เธอพยายามคิดว่าถ้าเธอเจอหน้าเกณฑ์แล้ว เธอจะพูดยังไง ท้ายที่สุดนางเอกก็เจอเกณฑ์เข้าจริง ๆ เขาเดินเข้ามาทักนางเอกพร้อมกับถามว่าเมื่อวานน่ะโทรมามีเรื่องอะไร นางเอกก็ได้แต่แถไปว่า เมื่อวานเธอเห็นคนบนรถไฟเยอะเลย ก็เลยอยากจะถามเขาว่ากลับบ้านไปยังไง ขณะที่นางเอกกำลังโลกโมริก็ได้เดินเข้ามาขัดนางเอกจนทำให้เธอมองแรงเข้าไปหนึ่งทีโมริเสนอหน้าเข้ามาถามว่าเขาไปเดทกับลีโนเมื่อวานเป็นยังไง เกณฑ์บอกแน่นอนว่าพวกเขาทั้งคู่เป็นแค่เพื่อนกัน ไม่มีอะไรทั้งนั้น เขารู้ว่าตัวเองต้องอยู่ที่ไหน ถึงแม้เกณฑ์จะพูดแบบนั้น แต่นางเอกก็ยังย้ำกับตัวเองอยู่ดีลีโน่น่ะยังไงก็เป็นคนที่เกณฑ์ชอบมาตลอดหลายปี ตัดมาที่วันอังคารค่ะ นางเอกมาหาเกณฑ์ที่บ้าน เธอนั่งหันหลังให้กับเขา ถ้าเธอเห็นหน้าเขาตอนนี้แล้วก็ เธอต้องถามเขาเรื่องลีโน่ไม่ออกแน่ๆเลย เกณฑ์บ่นทำไมหันหลังให้เขาแบบนี้ล่ะ ให้เขามองหลังเธอแบบนี้มันโอเคหรอ เกณฑ์จึงได้เข้าไปสวมกอดนางเอกจากข้างหลัง กอดเธอแล้วสบายใจดีจัง ซึ่งนางเอกเองก็รู้สึกดีที่เขากอดเธอ เธอก็เลยจะเอ่ยปากถามเรื่องลีโนะแต่ก็พูดไม่ออก เปลี่ยนคำถามไปถามเขาว่าช่วงหยุดนะเขาทำอะไร ทั้งคู่พูดคุยกันนิดหน่อย เกณฑ์จึงเสนอว่าถ้าอย่างนั้นวันอังคารหน้า พวกเขาไปเที่ยวกันดีไหม เธออยากจะไปที่ไหนล่ะ นางเอกตอบ เธออยากจะไปสวนสัตว์น่ะ ถ้าไปวันอังคารเขาจะไม่ติดงานหรอ เกณฑ์บอกเรื่องนั้นไม่เป็นอะไร เขาจัดการได้นะนางเอกหันกลับมาคุยกับเขา สัญญากับเธอสิ เกณฑ์พูด ในที่สุดเขาก็ได้เห็นหน้าเธอสักที หน้าของเธอก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกเลย และวันต่อมาแม้นางเอกจะดีด้าที่จะได้ไปเดทกับเกณฑ์แต่ว่าลีโนนั้นกลับมาพูดข่าวร้ายกับนางเอก เธออยากจะยกเลิกงานแต่งงานของเธอ เพราะว่าแฟนน่ะ นางเอกแนะนำว่าลีโนควรตัดสินใจให้ดีก่อนที่จะบอกเธอนะ ไปปรึกษาแฟนก่อนดีกว่าลีโนจะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับแฟน แล้วเธอจะมาให้คำตอบกับนางเอก แล้วก็ฝากของนี่คืนให้เกณฑ์ด้วยนะ เพราะว่าเขาลืมไว้ ทั้งนี้ลีโนะยังพูดชมเกนให้นางเอกฟังโน่นนี่นั่นว่าเขาเป็นคนดีจนทำให้นางเอกกลับมากังวลอีกแล้วจากนั้นนางเอกก็เอาของมาให้กับเกนแน่นอนว่าในนั้นคือเนคไทของเขานางเอกเอ่ยไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากเรื่องนี้หรอกแล้วเธอก็เดินหนีไปพร้อมกับเปรียบเทียบตัวเองกับลีโนะแต่ว่าเกนค่ะเขาไม่ยอมเขาเดินตามนางเอกมาพร้อมกับกอดเธอเขาต้องอธิบายเรื่องนี้ให้เธอได้รู้นางเอกกลับผลักเขาออกเกนถามเธอไม่ชอบที่เขากอดเธออย่างนั้นหรอใช่สิเขาไม่ใช่ฮายามะนี่นางเอกสวนกลับแต่ว่าเขาก็อยากอยู่กับลีโนะมากกว่าเธอไม่ใช่หรอนางเอกไม่ยอมฟังที่เขาจะอธิบายเธอได้เดินหนีเขาไปมานั่งเศร้าๆอยู่คนเดียวสักพักฮายามะก็เข้ามานั่งคุยด้วยเขารู้นะว่านางเอกน่ะชอบเกนแต่ว่าเธอสามารถใช้เขาเพื่อพิสูจน์ว่าเธอชอบเกนจริงไหมหรือว่าเกนสนใจเธอจริงหรือเปล่าจากนั้นฮายามะก็บังเอิญเดินเจอกับเกนฮายามะเอ่ยเมื่อกี้เขาได้คุยกับนางเอกด้วยถ้าเกนทำให้นางเอกต้องเจ็บปวดแล้วก็ส่งนางเอกคืนมาให้เขาเถอะหลังเลิกงานแล้วนางเอกก็มานั่งดื่มกับคิบะถ้าผู้ชายกับผู้หญิงสองคนอยู่ด้วยกันตอนกลางคืนพวกเขาจะทำอะไรกันหรอแล้วก็ถ้าผู้ชายลืมเนคไทด้วยมันหมายความว่ายังไงคิบะตอบก็ทำเรื่องอย่างว่ายังไงล่ะนั่นทำให้นางเอกยิ่งคิดมากไปกันใหญ่คิบะเสนอทำไมนางเอกไม่สารภาพความในใจกับเกนไปเลยล่ะนางเอกบ่นแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่วันอังคารนะคิบะพูดอย่างเหนื่อยหน่ายถ้ารักกันแล้วกฎอะไรน่ะไม่สำคัญเลยด้วยเหตุนี้เองนางเอกจึงไปที่บ้านของเกนเธอตั้งใจจะไปเคลียร์เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นพอนางเอกเข้าไปในบ้านของเกนแล้วทั้งคู่กำลังจะคุยกันแต่ก็มีเสียงกดกิ่งดังขึ้นซึ่งคนที่มานั่นก็คือลีโนะนั่นเองพอเกนเปิดประตูลีโนะก็พุ่งเข้ามากอดเขาด้วยความเสียใจจากนั้นลีโนะก็เห็นว่านางเอกอยู่ที่นี่ด้วยย้อนกลับไป1 เดือนก่อนหน้านี้ในมุมของเกนค่ะเขารู้ว่าผู้หญิงที่บริษัทน่ะเมาถึงเขายังไงแต่ว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นเลยเขาคอยสังเกตนางเอกว่าเธอน่ะเป็นคนที่ชอบแสดงออกว่าตัวเองเป็นคนเก่งเป็นหญิงแกร่งทำทุกอย่างได้หมดนางเอกเหมือนกับแก๊งผู้หญิงที่ชอบบูลลี่เขาเลยเพราะอย่างนั้นตอนที่นางเอกให้ข้อเสนอกับเขาเขาจึงยอมรับเพราะอยากจะเห็นหน้าตากังวลของเธอและเรื่องบนเตียงเขาก็แอบคิดว่าเขาเองก็ต้องการนางเอกเหมือนกันนะหลังจบภารกิจแล้วเขาก็พยายามจะลืมความรู้สึกแล้วก็การกระทำของเขาแต่ว่าเขากลับลืมไม่ลงจากนั้นเขาก็สงสัยอีกว่าทำไมนางเอกต้องการเสียสิ่งสักขนาดนั้นและวันต่อมาเขาก็ได้คำตอบว่านางเอกน่ะชอบฮายามะแล้วก็อยากจะเสียสิ่งเพื่อฝึกประสบการณ์นั้นแต่ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ยังดำเนินต่อไปถลำลึกลงไปเรื่อยๆพอรู้ตัวอีกทีตอนที่เขาได้เจอกับลิโนะคนที่เขารักมาเป็น10 ปีปรากฏตัวตรงหน้าเขากลับไม่รู้สึกหวั่นไหวอะไรเลยทั้งนี้ตอนที่นางเอกเอาเน็กไทมาให้กับเขาแล้วพวกเขาทะเลาะกันน่ะเขาก็อยากจะส่งข้อความไปขอโทษแต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้ส่งโชคดีที่นางเอกมาหาเขาถึงบ้านแต่ตอนกำลังจะเคลียร์กันลีโนะกลับเข้ามาขัดซะอย่างนั้นนางเอกที่ทนดูไม่ได้เธอได้วิ่งหนีออกจากบ้านไปลีโนะได้จับแขนของเกนเอาไว้เธอได้ระบายว่าแฟนของเธอไม่สนใจเธอเลยตั้งแต่เธอมั่นเธออยากจะให้เกนฟังความรู้สึกของเธอแต่ว่าเกนค่ะเห็นว่าเรื่องของนางเอกสำคัญกว่าเขาก็เลยวิ่งตามนางเอกออกมาตั้งแต่วันที่เขาได้เจอกับนางเอกวันอังคารก็กลายเป็นวันพิเศษไปเลยเกนวิ่งตามนางเอกออกมาแต่ว่าเขาดันเห็นนางเอกโอบกอดอยู่กับฮายามะเขาก็เลยไม่กล้าวิ่งตามนางเอกไป อันที่จริงแล้วส้นสูงของนางเอกหักค่ะ ตอนที่เธอบังเอิญเจอกับฮายามะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ช่วยเธอเอาไว้ นางเอกได้เอ่ยขอบคุณเขาก่อนที่จะแยกกัน แต่ว่าฮายามะกลับเอ่ยถามขึ้นมาว่า พวกเขาทั้งสองคนมาคบกันไหม นางเอกอึ้งไป เขาจึงรีบพูด โทษที ถ้าพวกเขาลองคบกันก็ไม่เสียหายนะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้เขาจะไม่ถามคำถามแปลกๆกับเธออีก เมื่อกลับมาที่บ้านค่ะ นางเอกก็มานั่งคิด ฮายามะเป็นคนที่ใจดีปลอบประโลมเธอได้เสมอ กับเกนเป็นคนแรกของเธอ และเธอน่ะก็รักเขาทั้งกายแล้วก็ใจ นางเอกร้องไห้อย่างเสียใจ แต่ว่าเธอตัดสินใจแล้ว เธอต้องเป็นฝ่ายที่ move on และภาพก็ตัดมาที่นางเอกมาเจอกับเกนที่สวนสัตว์ตามที่พวกเขานัดกันไว้ ทั้งสองคนเดินชมสวนสัตว์กันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนั่งกินเบนโตกันอย่างสวีท นางเอกพยายามมองหน้าเกนเพื่อเก็บความรู้สึกดีๆเอาไว้ ก่อนกลับบ้าน นางเอกก็บ่นว่าไม่ได้ดูโชว์น้องหมาเลย เพราะว่าค่ำแล้ว เกนบอกไว้คราวหลัง พวกเขาค่อยมาดูกันนะ ด้วยเหตุนี้เองนางเอกก็เลยเปิดประเด็น เธอน่ะจะไม่มาเจอเขาอีกแล้วนะ ตัวเธอจะไปคบกับฮายามะน่ะ ขอบคุณที่ช่วยดูแลเธอมาจนถึงตอนนี้นะ ข้อตกลงที่พวกเขาสัญญากันไว้ ได้จบลงแล้วล่ะ นางเอกกำลังจะเดินหนี แต่ว่าเกนก็ได้ดึงแขนเธอไว้ เขาได้กอดนางเอกเอาไว้ไม่อยากให้เธอไป นางเอกเองก็ไม่อยากจากเขาไป แต่ว่าความสัมพันธ์ที่บิดเบี้ยวนี้จะต้องจบลงสักที หลังจากนั้นนางเอกค่ะก็เริ่มเดทกับฮายามะอย่างเป็นทางการ ทางด้านของเกนเขาได้เจอกับลีโนที่บาร์พอเธอรู้ถึงสถานการณ์ของเกนกับนางเอก เธอก็ได้จับมือของเขาพร้อมกับพูดว่าพวกเขาทั้งคู่กลายเป็นคนเหงาแล้วเนอะ ต่อมาในที่ทำงาน นางเอกบังเอิญได้เจอกับเกน บรรยากาศน่าอึดอัดก็เกิดขึ้น นางเอกจึงได้เอ่ยทักเขาก่อนจะเดินหนีไป ดูเหมือนนางเอกพยายามจะปิดกั้นเกนเอามากๆ แต่ว่าในที่ประชุมค่ะ ผู้จัดการกลับแจ้งในที่ประชุมว่า พวกเขาต้องการโปรโมทบริษัทด้วยการจัดทำวิดีโอแต่งงานเพื่อโปรโมท โดยจะใช้พนักงานของบริษัทเป็นบ่าวสาว ซึ่งเจ้าสาวผู้บริหารได้เลือกแล้ว นั่นก็คือนางเอก ส่วนเจ้าบ่าวก็คือเกนยังไม่แค่นั้นค่ะ ผู้จัดการยังมอบหมายให้ฮายามะเป็นช่างภาพอีกด้วย จากนั้นเกนกับนางเอกก็ได้ไปลองชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวกัน เกนชมนางเอกว่าเธอสวยมากๆ นั่นทำให้นางเอกรู้สึกหวั่นไหวทั้งสองคนได้มีเวลานั่งคุยกัน เกนถามนางเอกฮายามะโอเคหรอ กับโปรเจกต์นี้น่ะ เธอตอบเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยเลย แต่ก็คิดว่าน่าจะโอเคนะ แล้วลีโน่ล่ะ เธอจะโอเคไหม เกนบอกก็น่าจะโอเคนะ จากนั้นนางเอกก็จะลุกเดินหนีแต่ชุดที่เธอท้าของเธอทำให้เธอจะล้ม เกนจึงได้จับตัวนางเอกไว้ ภาพการใกล้ชิดกันของทั้งคู่ค่ะทำให้ฮายามะที่ผ่านมาเห็น เขาก็รู้สึกไม่โอเคมากๆ ตอนที่เขามารับนางเอกกลับบ้าน เขาจึงได้พูดกับนางเอกว่านางเอกไม่ทำโปรเจกต์นี้ได้ไหม เขารู้สึกไม่ชอบเลย นั่นทำให้นางเอกค่ะรู้สึกเครียดขึ้นมา ฮายามะก็เลยพยายามขอโทษนางเอก ไม่เป็นไร เขาเข้าใจ พวกเขารีบไปกันเถอะเดี๋ยวจะสาย นางเอกกับฮายามะไปที่บาร์เพื่อไปเจอกับคิบะ ระหว่างนั้นเองนางเอกก็ได้เจอกับริโนะที่มาที่บาร์เหมือนกัน ในตอนนี้เธอได้สวมแหวนที่นิ้วนาง ตอนแรกนางเอกเข้าใจไปว่า ลีโน่น่ะหมั้นกับเกนแล้ว แต่คุยไปคุยมาลีโน่ได้เล่าว่าตอนที่พวกเขามาเจอกันที่บาร์น่ะเกนไม่อยากให้ลีโน่กลายเป็นคนเหงา เขาก็เลยพาเธอไปเคลียร์กับแฟน สุดท้ายแล้วก็จบกันด้วยดี ในตอนนี้เธอกลับมาคบกับแฟนแล้ว นางเอกน่ะเป็นพวกกลัวตัวเองเจ็บก็เลยหนีใช่ไหม เป็นแบบนี้นะดีหรอ เธอจะยอมแพ้ เพราะว่าเกนชอบลีโน่อย่างนั้นหรอ เอาจริงๆนะ เกนน่ะไม่ได้ชอบลีโน่หรอก นางเอกพอจะเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ว่านางเอกก็ตัดสินใจแล้วล่ะว่าเธอเลือกฮายามะ นางเอกจับมือของเขาฮายามะก็เลยหันหน้ามาเพื่อจะจูบเธอ แต่ว่าน้ำตาของนางเอกค่ะกลับไหลออกมาเสียอย่างนั้นฮายามะที่เห็นแบบนั้น เขาจึงได้เอ่ยว่าเขาตั้งใจจะทำให้นางเอกยิ้มนะ แต่ว่าเธอกลับร้องไห้ ขอโทษด้วย เขาเช็ดน้ำตาให้กับนางเอกก่อนจะบอกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาน่ะจบลงแล้วเนอะนางเอกรู้สึกขอบคุณฮายามะมากๆ เขาเป็นคนที่คอย save เธอเสมอ แล้วก็เยียวยาเวลาที่เธอเจ็บปวด เขาเอ่ยเขาดีใจ อย่างน้อยเธอก็ยอมรับเขา เขาไม่เสียใจเลยนะ ที่สารภาพรักกับเธอน่ะ และเขาก็ไม่อยากให้เธอต้องเสียใจเหมือนกันนะ และภาพก็ตัดมาที่วันถ่ายทำวิดีโอแต่งงาน เกนบังเอิญได้เจอกับฮายามะ ฮายามะได้เอ่ยว่าเกนน่ะเหมาะสมกับชุดนี้มากเลยนะนางเอกเป็นยังไง สวยไหม เกนตอบทำไมเขาไม่ไปดูเองล่ะ ฮายามะปฏิเสธ ไม่หรอก เดี๋ยวเขาก็ได้เห็นเอง เร็วๆนี้แหละ จากนั้นนางเอกกับเกนก็ได้เข้าเฟรมรวมถ่ายภาพด้วยกันก่อน ช่างภาพได้บอกให้พวกเขาจับมือกัน จะได้สมเป็นคู่รัก พอนางเอกได้จับมือกับเกนแล้ว ความรู้สึกของเธอก็ชัดเจนขึ้น เธอจึงได้เอ่ยกับเขาว่า หลังถ่ายวิดีโอเสร็จแล้ว เธอมีเรื่องจะบอกเขา เกนเองก็มีเรื่องจะบอกเธอเหมือนกัน แต่พอถ่ายรูปเสร็จแล้ว เกนก็รีบลากนางเอกออกไปคุย โดยที่ไม่รอถ่ายวิดีโอเสร็จ เขาได้กอดนางเอกพร้อมกับขอร้องนางเอกให้เลือกเขาแทนฮายามะได้ไหม เขาจะทำให้เธอมีความสุขได้แน่นอน นางเอกถาม เขาโอเคหรอ ถ้าจะคบกับเธอน่ะ เขาตอบแน่นอนสิ เขาอยากจะอยู่กับเธอ ไม่ใช่แค่วันอังคาร แต่ว่าเป็นตลอดไป นางเอกโผล่ไปกอดเกนพร้อมกับเอ่ยตกลง เกนถามแล้วเธอมีอะไรจะบอกเขาอย่างนั้นหรอ อย่าบอกนะว่าเธอจะแต่งงานกับฮายามะนะนางเอกส่ายหน้า ไม่นะ พวกเขาเลิกกันแล้ว เกนได้เข้าใจผิดไปเอง กับคำพูดของฮายามะเมื่อตะกี้ เขารู้สึกน่าอายมากๆ นางเอกจับมือของเกนพร้อมกับสารภาพว่าเธอน่ะรักเขานะ จากนั้นเกนก็ได้ขอจูบนางเอก เพราะไหนๆพวกเขาก็เป็นแฟนกันแล้ว และทั้งคู่ก็กำลังจะจูบกัน แต่ก็ถูกโมริค่ะ เข้ามาเรียกขัดสกรและทั้งคู่ก็เข้าพิธีแต่งงานกัน เพื่อถ่ายทำวิดีโอ เกนบอกถือซะว่าเป็นการซ้อมก็แล้วกันนะ ทางด้านนางเอกก็ตื่นเต้นสุดๆเลย จากนั้นพอทั้งคู่ได้สวมแหวนกันแล้ว เกนก็เอ่ยขึ้นมาว่า เมื่อก่อนหน้านี้น่ะ เขาไม่ได้พูดมันออกไป เขาน่ะ รักเธอนะ แล้วเกนก็โน้มหน้าไปจูบนางเอก ท่ามกลางความตกใจของเพื่อนร่วมงานทุกคน ในที่สุดจิ๊กซอว์ของนางเอกก็ได้ถูกเติมเต็ม โดยเกนคนที่เธอรักที่สุด และมินิซีรีส์ที่มีทั้งหมด8ตอน ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ มินิซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ได้คะแนนใน IMDb ไป 7.5 คะแน น และมาถึงมุมตอบคำถามกับลาวีค่ะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับความคิดที่ว่าต้องมีประสบการณ์การมีเซ็กก่อนที่จะมีแฟนจริงๆ หรือว่าคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นในมินิซีรีส์เรื่องนี้ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกัน ลาวีรออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะสำหรับลาวีนะคะก็คิดว่าต่อให้มีประสบการณ์หรือไม่มีก็ตาม เรื่องนั้นอาจจะไม่สำคัญเลยค่ะ เพราะถ้าการคบกันยาวๆเนี่ยเรื่องสำคัญมากๆที่สุดนั่นก็คือการเข้าใจแล้วก็รักในตัวตนของคนคนนั้นก่อน ส่วนเรื่องเซ็กนั้นก็สามารถปรับจูนเข้าหากันได้ในภายหลังแน่นอน ถ้าทั้งคู่เข้าใจแล้วก็ยอมรับในกันและกัน และ Lavie Station สถานีสปอยขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะ บ๊ายบาย